ดิฉันแพทย์หญิงสุรัสวดี อำนักมณีค่ะ เป็นสูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินค่ะ อาการปวดหลังและปวดเอวในคนท้องนะคะ สามารถอธิบายได้ง่ายๆ คือ1เนี่ยในหญิงตั้งครรภ์จะมีฮอร์โมนรีแล็กซินและโปรเจสเตอโรนนะคะทำให้มีการยืดหยุ่นของตัวข้อต่อและเอ็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณแม่ไปยกของหนักไปทำอะไรผิดท่านิดนึงเนี่ยก็จะเกิดอาการปวดหลังได้ง่ายนะคะ อันที่2เนี่ยเกิดจากมดลูกแล้วก็น้ำหนักตัวของคุณแม่ที่เพิ่มขึ้น พวกนี้มันจะไปเกิดแรงกดบริเวณข้อต่อของกระดูกสันหลังกับกระดูกอุ้งเชิงกรานนะคะ ตรงนี้มันรับน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราหลังแอ่น พอเรายืนแอ่งหลังเพื่อให้เกิดการทรงตัวที่ดีขึ้น อาการปวดหลังหรือว่าปวดตรงกล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นค่ะ อาการปวดหลังมักจะไม่ค่อยหายเองค่ะ การรักษาเนี่ยเริ่มจาก1ถ้าเกิดเรามีอาการปวดหลังแบบเฉียบพลันเนี่ยเราอาจจะต้องรักษาด้วยการใช้ยา การฝังเข็ม การทำกายภาพบำบัดนะคะ พออาการปวดหลังแบบเฉียบพลันดีขึ้นแล้วเนี่ยเราควรจะต้องมีการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความมั่นคง และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณกระดูกสันหลังและสะโพกค่ะแล้วก็อีกคำแนะนำหนึ่งสำหรับอาการปวดหลังนะคะ คือคุณแม่สามารถที่จะใช้ตัวเข็มขัดพยุงครรภ์เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังของคุณแม่ได้ค่ะ ถ้าคุณแม่มีอาการปวดหลังแบบรุนแรงจนไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ คือเดินไม่ได้นอนไม่หลับอย่างเงี้ยนะคะ ขยับตัวก็ลำบาก อันนี้ควรจะมาพบแพทย์ หรือมีอาการปวดหลังร่วมกับมีแขนขาอ่อนแรง หรือมีอาการชาเกิดขึ้นค่ะ สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ แล้วกังวลว่าตัวเองจะมีอาการปวดหลังหมอมีคำแนะนำนะคะ 1 ก็คืออย่าให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเร็วจนเกินไป 2 คุณแม่ควรจะต้องมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ และถ้าเกิดคุณแม่มีอาการปวดหลังจริงๆคุณแม่ก็สามารถมาพบแพทย์ได้นะคะ เราสามารถช่วยดูแลคุณแม่ได้ค่ะ